กระชากมาวันนี้ โอ้โหจานแดงไหมอย่างเงี้ย นั่นไง ไม่แดง วิ่งช้าเหลือเกินว่ะอุ้ยเอา เบ่ง go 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 หวังเจี๊ยบ หวังเจี๊ยบนะลูกนี้นะ หลอกหนึ่งหาย ปั่นโค้ง เรียบร้อย หวานเจี๊ยบนะ ปัง อุ้ยหลอกหาย ทัดตุ้ม โอ้โห หลอกหนึ่งยิงตุ้ม ชัวเมนี่ <coughs> เอาข้ามทำไมอะเอา น้อง เอาลุด ปัดเคิงอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า3-0ไปก้อยมา จ่ายแล้วหลุด หลุดแล้วหาย หายแล้วไป ไปแล้วจ่าย จ่ายแล้วยิง ตุ้ม <laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบน้องหวานเจี๊ยบเลยนี่หวานเจี๊ยบเลยนี่หวานเจี๊ยบเลยน้อง ดึงมางี้ไปเข้าไปก่อนเลย เอาหลุดอีกนะ ตุ้ม ซัดอีกซัดอีกซัดไม่เลี้ยง ยิงไม่เลี้ยงอ่ะ ยิงไม่เลี้ยงงานเนี้ย อันนี้ก็นำยิง งานนี้ก็ย่ำยิงหมดอ่ะ ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ 5-0ไปนะครับมีคนหนึ่งนะ มาใครต่อเลยน้องมา